สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง X-RAY นะครับ คุณผู้ชมครับ เราเคยได้ยินกันมาว่ารถคันใหม่ๆเนี่ยมีความสามารถแล้วก็สมรรถนะเพิ่มขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ หลายคันนะครับ นอกจากจะวิ่งบนบกได้แล้ว ยังสามารถวิ่งบนน้ำหรือว่าบินบนฟ้าได้ด้วย แต่วันนี้ BYD โชว์กึ๋นครับ โชว์เหนือทำรถแบบกระโดดได้ออกมาให้เราดูซะเลย เราจะไป X-RAY เรื่องนี้กันครับ
BYD กลายเป็นบริษัทรถยนต์สัญชาติจีนรายแรก ที่เปิดตัวระบบควบคุมตัวถังอัจฉริยะ ที่พัฒนาขึ้นเองอย่างเต็มรูปแบบ โดยเรียกว่าระบบ BYD Di-SUS X ระบบ BYD Di-SUS X ได้รับการออกแบบเพื่อความปลอดภัยสูงสุด และประสบการณ์การขับขี่อัจฉริยะ ในระบบประกอบด้วย ระบบควบคุมตัวถังอัจฉริยะ Di-SUS C ระบบควบคุมตัวถังอากาศอัจฉริยะ Di-SUS A และระบบควบคุมตัวถังไฮดรอลิกอัจฉริยะ Di-SUS P ระบบ BYD Di-SUS X พัฒนาการทำงานให้สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของร่างกายผู้โดยสาร ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงในอนาคต ระบบ BYD Di-SUS X ช่วยให้การขับขี่มีความคล่องตัว และรองรับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดความเสี่ยงที่รถจะพลิกคว่ำและลดแรงกระชากผู้โดยสารระหว่างเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง เร่งความเร็วเต็มกำลัง หรือเบรกฉุกเฉิน นอกจากนี้ระบบ BYD Di-SUS X ยังสามารถปกป้องรถจากรอยขีดข่วน และความเสียหายจากการขับขี่ในสภาพถนนที่หลากหลาย เช่น หิมะ โคลน และน้ำ BYD Di-SUS X System จะได้รับการติดตั้งในรถหลายรุ่น ภายใต้ซีรีส์ BYD Dynasty ซีรีส์ BYD Ocean Denza ยังหวัง และแบรนด์ใหม่ที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ ล่าสุดนะครับ BYD ได้นำยังหวัง U9 ซุปเปอร์คาร์พลังไฟฟ้าที่ติดตั้งระบบ Di-SUS X ออกแสดงความสามารถในการเต้น กระโดด และขับเคลื่อนโดยใช้เพียง 3 ล้อ ยืนยันความเหนือชั้นของระบบ BYD Di-SUS X ซึ่งน่าจะเป็นระบบควบคุมตัวถังรถยนต์ที่ทันสมัยที่สุดในชั่วโมงนี้ครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์ดี ๆ แบบนี้นะครับ ก็กลับมาเอ็กซเรย์กันได้ใหม่ในรายการ Carnatomy ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ